สังเกตการสอนโรงเรียนวังหลวงพิทยารรพ์ โรงเรียนวังหลวงพิทยารรพ์ หนึ่งเก้าสอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวังหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ในการเดินทางนั้น เดินทางมาถึงโรงเรียนเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ระยะทางประมาณ สี่กิโลเมตรครับ ลงเวลาในการปฏิบัติงาน เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โรงเรียนจึงได้จัดทำการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายระหว่างการปฏิบัติการสังเกตการสอน นี่เป็นภาพบรรยากาศการติวโอเน็ตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรค์มีการจัดสรรแบ่งหน้าที่งานออกเป็นห้าฝ่ายดังนี้ งานด้านวิชาการ งานด้านบุคลากร งานด้านกิจกรรมนักเรียน งานด้านธุรการการเงิน งานอาคารสถานที่ จะพาไปชมบรรยากาศภายในโรงเรียนนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ก็คือศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรค์ครับ นี่คือห้องสมุด เป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้ของครูและนักเรียนโรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรค์ครับ นี่คือโรงอาหารของโรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรค์ครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของนักกีฬามวยหญิงทีมชาติไทยของโรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรค์ครับ บรรยากาศภายในโรงเรียนมีความร่มรื่น เพราะล้อมรอบด้วยสวนยางพาราและป่าไม้ และได้มีการเข้าไปดูงานภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านในชุมชนด้วยครับ นี่คือผ้ามัดหมี่ทอมือ ซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดหนองคาย และนี่ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในชุมชนของเราครับ กลับมาถิ่นที่เคยอยู่ ในนามนักศึกษาสังเกตการสอน การสอนออนไลน์ตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า รู้สึกอบอุ่นใจและขอขอบพระคุณ ท่านผู้บริหาร คณะครู โรงเรียนวังหลวงพิทยารรพ์ ที่ให้การต้อนรับและดูแลให้ข้อมูลต่างๆเป็นอย่างดี รู้สึกประทับใจที่น้องๆนักเรียนมีความตั้งใจและให้ความร่วมมือในการออกสังเกตการสอนในครั้งนี้เป็นอย่างดี